ใครที่บอกกู้เงินยากมาดูแอปพลิเคชันนี้กับ เอ็ม เอส Money Speed สวัสดีทุกคนนะคะ และวันนี้อ้อยก็จะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับ เอ็ม เอส Money Speed เป็นแอปปล่อยกู้เงินให้สูงสุด หนึ่งแสน บาท ที่สำคัญใครที่อายุยังน้อย ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถกู้ได้ แต่จะต้องมีฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและวิธีการกู้ กู้ง่ายผ่านออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา เหมาะสำหรับคนที่กำลังต้องใช้เงินและไม่มีเวลาไปกู้ที่สาขา แต่เพียงแค่แอดไลน์และคลิกตอบคำถามง่ายๆ ก็สามารถสมัครและรอการอนุมัติ รอรับ เอส เอ็ม เอส อนุมัติเงินโอนเข้าบัญชีได้เลย สินเชื่อส่วนบุคคล Money Speed เป็นสินเชื่อถูกกฎหมาย ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทย จุดเด่นเลย ผ่อนสบาย นานสูงสุด สาม ปีหรือ สามสิบหก งวด ให้วงเงินสูงสุด หนึ่งแสน บาท รับเงินไว ไม่ต้องใช้คนค้ำสำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้วสนใจต้องการกู้เงินกับ เอ็ม เอส Money Speed ต้องบอกว่าเขามี สาม สินเชื่อให้เพื่อนๆเลือกด้วยกัน สินเชื่อแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นสินเชื่อแบบลดต้นลดดอกสำหรับอุปโภคบริโภค และผู้มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาท สินเชื่อตัวที่สอง เป็นสินเชื่อลดต้นลดดอกสำหรับอุปโภคบริโภคเช่นเดียวกัน แต่สำหรับผู้มีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทขึ้นไป และสินเชื่อตัวที่สาม สินเชื่อแบบลดต้นลดดอกสำหรับการประกอบอาชีพ เพื่อนๆก็ลองดูว่าเรานะคะเหมาะกับสินเชื่อตัวไหนและค่อยกดสมัคร สามารถกดสมัครผ่านทางลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ พอเรากดไปเนี่ยมันจะเด้งเป็นหน้า คิว อาร์ Code ของ ไลน์ เราก็ต้องสแกน ไลน์ และเข้าไปส่งเอกสารในนั้นค่ะ มาดูคุณสมบัติคร่าวๆกันก่อน ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รายได้รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป เข้าบัญชีธนาคารอย่างสม่ำเสมอ สถานะสินเชื่อปัจจุบันไม่ค้างจ่าย แต่ว่าถ้าใครเคยค้างแต่ว่าจ่ายแล้วก็สามารถยื่นกู้ได้เช่นกัน เอกสารที่ต้องใช้ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม หน้าสมุดธนาคาร สี่ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือน ห้า รายการเดินบัญชีเงินเดือน หรือสเตทเมนต์ธนาคารย้อนหลัง หก เดือน อัตราดอกเบี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นแบบลดต้นลดดอก ส่วนหน้านี้อ้อยจะขึ้นการคำนวณเงินงวดประมาณง่ายๆ สมมุติว่าเพื่อนๆมีเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต้องการกู้แบบร้อนเงินมาก หนึ่งหมื่น บาทนะ และผ่อน หนึ่ง ปี เราจะต้องผ่อนต่อเดือนเพียงเดือนละเก้าร้อยห้าสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ แต่ถ้าใครนะคะอยากผ่อนแบบสบายๆ เพิ่มเป็น สอง ปีหรือ สาม ปี เราสามารถปรับด้านล่างตรงนี้ได้ ถ้าสมมติว่าเราอยากผ่อนแบบสบายเลย สามสิบหก เดือน ก็จะจ่ายเพียงเดือนละ ส สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์เท่านั้น แต่ถ้าเราเนี่ยกู้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็จะต้องจ่ายต่อเดือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ การคำนวณเงินงวดตรงนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆเท่านั้น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ยอดกู้ไม่เท่ากัน และก็ระยะเวลาผ่อนชำระไม่เท่ากัน ใช้เวลาอนุมัตินานไหม อ้อยว่าประมาณ เจ็ด วัน แต่ถ้านานกว่านั้น เราสามารถโทรถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่ง ได้ที่เบอร์นี้เลย หรือจะทักไปที่ ไลน์ แอดของเขาก็ได้ เบอร์ก็ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด แปด สอง สำหรับสินเชื่อถ้าถูกกฎหมายเราจะไม่ต้องโอนเงินก่อนทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่ามัดจำใดๆ ไม่ต้องโอนเลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะกู้เงินหรือขอสินเชื่อ ถ้าเขาให้เราโอนเงินก่อน แสดงว่าหลอกทุกกรณีนะคะ ก็อย่าโอนเงินก่อน เวลาเรากู้เนี่ยก็รอให้เขาโอนเงินมาให้เราก่อนเท่านั้น เรามาดูวิธีการสมัครผ่านทางแอป ไลน์ กันบ้างดีกว่านะคะ พอเรากดปุ่มสมัครจะขึ้น คิว อาร์ Code เราสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนนะคะ และกดไปที่ปุ่มแชทได้เลย พอเราเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันแล้ว ทางระบบเนี่ยก็จะขึ้นว่าหากเราต้องการขอสินเชื่อใช่ไหม ให้ตอบคำถามที่เขาขึ้นดังต่อไปนี้ ว่าเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจ ส่วนอ้อยนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจก็เลือกแบบเจ้าของธุรกิจ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อความแชทบอทต่างๆเด้งขึ้นมา ให้เราอ่านและตรวจสอบว่าในกรณีถ้าเราเป็นผู้ขอสินเชื่อในเจ้าของธุรกิจ หรือพนักงานประจำเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็อ่านให้เรียบร้อยว่าคุณสมบัติเราครบตามที่แอปพลิเคชันแจ้งไหม และเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยเรามีตามที่เขาต้องการหรือเปล่า ถ้าเรามีครบทุกข้อนะคะ ตามที่อ้อยขึ้นที่หน้าต่างเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ได้รับการอนุมัติสินเชื่อง่ายมากๆ พอเราอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราแบบเอ้ยคุณสมบัติครบมีเอกสารครบก็กดไปเลยว่าเข้าเกณฑ์เอกสารครบ หลังจากนั้นระบบจะถามเราว่าคุณมีรายได้รวม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป และต้องการขอสินเชื่อ กรุณาทำแบบสอบถามให้ครบถ้วน และเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับนะคะ ทางสินเชื่อตัวนี้เขาจะมีขอข้อมูลเครดิตบูโรปัจจุบันด้วย ส่วนอ้อยจะเลือกว่าไม่เคยค้างชำระ แบบว่าประวัติเราดีมาก กรุณากรอกชื่อจริงของท่าน และทางบริษัทเนี่ยก็จะเก็บข้อมูลเป็นความลับต่างๆ นานาอะไรนี้คะ เราก็กรอกชื่อของเราได้เลย พอเรากรอกชื่อเสร็จ เขาก็จะขอเบอร์โทรศัพท์ของเรา พอเรากรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จ เราก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลยค่ะ สำหรับใครที่เคยกู้สินเชื่อ เอ็ม เอส Money Speed ผ่านเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆท่านอื่นบ้างนะคะคืออ้อยเนี่ยไปอ่านคอมเมนต์มาหลายๆคนบอกว่ามันยากมากยากมากใช่ไหม ถ้าเราเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามที่เขาแจ้งนะคะ และมีเอกสารครบ อ้อยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์